ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรวยรวย channel นะครับ สำหรับช่องนี้นะครับมีข้อมูลมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ ว่า มีราคาหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์องค์พ่อร.9นะครับ ซึ่งเป็น เรือหงส์นั่นเองครับชนิด1บาท เราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญ ปีพ.ศ.นี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าราคาของเหรียญ ที่มีลักษณะแบบนี้มีราคาสูงจริงหรือเปล่านะครับเราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับ ข้อมูลของเหรียญกษาปณ์องค์พ่อร.9เรานะครับ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่านะครับเมื่อสมัยปีพ.ศ. 2520 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิด1บาทนะครับหลายๆท่านครับก็ อาจจะเคยสัมผัสหรือว่ามีเยอะนะครับแต่ไม่ได้สังเกตนะว่าเหรียญแบบนี้ก็มีราคานะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ เป็นเหรียญธรรมดานะครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญธรรมดาแบบนี้นะครับจะราคายังไม่สูงนะครับ จะมีราคาแค่หลักสิบนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ลองนะครับหลายท่านที่ มีเหรียญนะครับ รุ่นเก่าแบบนี้ลองนำมาดูนะครับว่า มีลักษณะนะครับ ลักษณะ คล้ายๆหรือว่าเหมือนกับทางช่องรวยๆ channel ได้นำมาให้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาสูงถึงหลัก 3,000 บาทนะครับ เราไปติดตามรับชมนะครับว่า ลักษณะที่แท้จริงของเหรียญนะครับ เรือหงส์นะครับ ที่มีราคาสูงถึง 3,000 บาทเป็นยังไงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้ครับก็คือเหรียญปกตินะครับแบบนี้นะครับ ลองหมุนดูนะครับ นี่คือเหรียญที่ปกตินะครับ เหรียญปกติจะเป็นแบบนี้นะครับราคาหลักสิบนะครับหลักสิบ เรามาดูครับว่าเหรียญที่ราคานะครับ อาจสูงถึง 3,000 บาทนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือเหรียญนี้นี่เองนะครับเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิสูจน์โดยการนำเหรียญที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ แล้วมาหมุนดูนะครับ นะครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามีลักษณะสวยๆนะครับมีความสวยงาม ก็จะราคาสูงถึงหลัก 1,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรขวางนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเห็นสภาพแล้วนะครับเป็นยังไงนะครับว่าลักษณะเหรียญที่มีราคานะครับ หลักพันครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เพิ่งได้มานะครับก็เลยได้นำมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับก็ได้รับจากแฟนเพจเหมือนกันนะครับ หาเองไม่ได้ครับหาเองไม่ได้เหรียญแบบนี้นะครับก็ต้อง รับซื้อนะครับรับซื้อมานะครับไม่มีใครให้มาฟรีๆนะครับเหรียญแปลกๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับลองพิสูจน์นี่คือการพิสูจน์ดูว่า เหรียญที่มีราคาหลักพันนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับ ลองหาดูนะครับถ้ามีแบบนี้นะส่งมาให้ทางช่องนะครับให้ทางช่องได้ ประเมินราคาให้ท่านนะครับ ถ้า มีลักษณะสวยงามนะครับทางช่องก็จะ รับซื้อท่านนะครับ และราคาเราก็มาคุยกัน ใน LINE แอดนะครับ ทางช่องจะ ทิ้งช่องทางนะครับให้ท่านติดต่อเข้ามานะครับโดยการนำคลิปวิดีโอหรือว่านำ รูปนะครับ รูปเหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับ แต่จะให้ดีนะครับต้องส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับ จะได้ประเมินราคานะครับเหรียญที่ท่าน นำมานะครับให้ทางช่องรับชมนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนะครับเหรียญที่มีราคาถึง 3,000 บาทก็คือนะครับ ถ้าหมุนแบบนี้นะครับพระเศียร ตรงขึ้นข้างบนนะครับนี่คือเหรียญราคาหลัก 3,000 นะครับก็คือพระเศียรตรงนั่นเองแต่สำหรับเหรียญนี้ยังนะครับยังไม่ตรงนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่ามีราคาหลักพันเหมือนกันนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือพระเศียรขวางนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2520 นะครับ ถือว่า มีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเหรียญ เรือหงส์นะครับ ขององค์พ่อหล่อเก้า ชนิด1 บาทปีพ.ศ. 2520 นะครับ ก็ทางช่องก็มีข้อมูลให้เพื่อนๆได้ตามหานะครับ ว่าเหรียญที่นะครับ อยู่กับท่านนะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับมีราคาสูงถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข้อมูลมาฝากสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ